สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตสนาม นี่ก็คือคลับเฮาส์ครับ นี่ คลับเฮาส์ก็ได้ประมาณสัก 40% นะครับ 40% ในตัวคลับเฮาส์นะครับผม นี่อันนี้เป็นสนาม ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนในการโรย เม็ดยางนะครับ <coughs> นี่คือตอนโรยเม็ดยางนะครับ เพื่อให้สนามจะได้นุ่มๆในการเตะนะครับผม เดี๋ยวผมจะพา นะครับเดี๋ยวลงไปดูนะครับ สนามนะครับ ว่าถึงไหนแล้วบ้างนะตอนนี้ร้อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอานี่โพกหัวก่อน เดี๋ยวพาไปดูนะ สนาม ไปเสร็จแล้ว นี่ครับ นำโดย เม็ดยางนะครับผม เจ้านี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น ในเรื่องของความในการทำสนาม ในเรื่องของความนุ่มนะครับ ถือว่า เป็นที่นิยมเลย นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ครับ การันตีเจ้าของว่าสนามนุ่ม ที่คนทำละแต่ดูแล้วไม่นุ่มต้องลองดูครับแต่จริงแต่อันนี้ก็นุ่มนะอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ <coughs> อันนี้โรยอีกเยอะนะครับแต่ว่าพี่ นะเห็นก็รีวิวในแต่ละที่ก็คือแบบ คือสนามนุ่มหรือไม่นุ่มแบบก็อยู่ที่เม็ดยางครับ เม็ดยางเยอะก็นุ่มเม็ดยางน้อยก็ไม่ก็นุ่มตาม น้อยลงไปนะครับแต่ว่า เจ้านี้นี่ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้รับเหมาแต่ละท่านนะครับว่าจะใส่ไหม นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็สนามก็ จะเสร็จแล้วครับ ชีเตะได้แล้วเหลือแค่ไฟระบบไฟครับเหลือระบบไฟเดียว ไม่เหลือระบบไฟ กำลังโรย สังเกตว่าสนามเริ่มดำครับเพราะว่าที่ดำๆนี่เป็นเม็ดยางนะครับเม็ดยางยิ่งเยอะก็สนามก็ยิ่งนุ่ม นะครับ <coughs> ต้องลองดูว่าจะ นุ่มขนาดไหนครับผม ครับทีมงาน นะครับสร้างสนามบอลนะครับ แต่ถ้าใครอยากทำสนามบอลก็ถ้ามันดี ถ้าดีผมแนะนำนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะเป็นคน จะบอกถ้าใครอยากทำ นะครับ สนามบอลเดี๋ยวผมเขาเรียกว่านะเดี๋ยวผมเป็นคน แนะนำให้เองนะครับเดี๋ยวต้องลองเสร็จก่อนว่า จะแบบไหนนะครับตอนนี้ก็แต่ที่ผมเหยียบตอนนี้ก็นุ่มแล้วครับ นะครับเดี๋ยวจะรอให้มันเสร็จก่อน เพราะว่าเม็ดยางเหลือเยอะเลยครับเม็ดยาง อันนี้คือ1สนามนะครับผม โรยเต็มที่ก็น่าจะนุ่มเลยแหละนะครับ <coughs> กำลัง โรยเม็ดยางนะครับอีกสนามหนึ่งก็โรยแล้วครับแต่ว่าสนามนี้น่าจะใส่ก่อน นะครับ สนามบอล7คนครับผม <coughs> โอเคครับผมว่าระดับนี้กำลังดีเลย ประมาณตรฐาน7คนครับ ยาว50กว้าง29ครับ ตอนแรกอะหญ้าแบบสูงมากเลยครับหญ้าสูงมากแล้วทีนี้คือ ก็จะชั้นล่างก็จะเป็นทรายนะครับ แล้วทีนี้ก็จะโรย เม็ดยาง <coughs> อีกรอบหนึ่งเพื่อให้สนามจะได้นุ่ม นะครับเนาะ เดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวพาเดินไปดูสนามโน้นด้วยนะครับ พื้นที่ข้างๆก็เหลือประมาณเหลือเยอะอยู่นะครับเม็ดหนึ่งได้อยู่ เม็ดกว่า <coughs> โอ้ย จริงๆข้างนี้ผมนึกว่าแบบ เหลือน้อยโอ้แต่ว่าเดินสบายครับเม็ดหนึ่ง สบายครับไม่แคบครับไม่แคบกำลังดี นะครับเนี่ยกำลังดีเลย นะครับ สนามสวยมาก นะครับ ตอนนี้สนามบือในเรื่องของความขนาดหรือว่าความสวยใช้ได้เลย ต้องมาลองนะครับต้องลองดูในเรื่องของความนุ่ม เพราะความนุ่มนี่สำคัญนะครับในการ ทำสนามนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้รับเหมาแต่ละคนนะครับว่าเขาจะ ใส่ให้เรามากน้อยแค่ไหน มาดูสนามที่2กัน นี่สนาม2ครับ นี่ก็เริ่มแล้วครับเริ่มที่จะใส่เม็ดยางแล้ว นะครับกวาดไป กวาดให้เข้ากันบ้าง สนามเม็ดยางอันนี้ นี่ครับที่วางไว้สีขาวนี่เม็ดยางหมดเลยครับ มันยางเยอะมากเลยครับ ใส่เยอะๆครับจะได้นุ่มๆเนาะ เวลาเตะก็จะได้ save เท้าด้วยครับจะได้ save เข่า save นี่ครับ โอ้แต่สนามบอลน่าเตะมากเลยครับในความรู้สึกผมนะนี่แบบ น่าเตะมาก บรรยากาศดีครับบรรยากาศแบบไม่มีโล่งๆไม่มี บ้านคนไม่มีแบบดูไม่อึดอัดครับโล่งๆสบายๆในส่วนของคลับเฮาส์ ความคืบหน้าก็ถือว่า เร็วมากเร็วครับ สนามบอลนี่เดือนหนึ่งก็น่าจะได้เตะแล้วครับเมษายนนี้ได้เตะแน่นอนสนามบอล แต่คลับเฮาส์นี่สิ้นเมษา ก็น่าจะเสร็จนะครับ ในส่วนของสนามบอล ลองดูกัน ไม่ได้ กำลังดี เอาพอดูวันนี้คือเป็น เม็ดยาง คือมันก็ต้องเขาก็ กวาดบ้างไปเกลี่ยบ้างให้มันแบบ กระจายให้ทั่วครับเพราะว่าบางทีมันก็ไม่เสมอนะเวลาในการ ประตู 4 เมตร มาตรฐาน7คนครับ นี่ตอนนี้ก็เหลือเยอะอยู่ ครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของสนามบอล จะมีอะไรอัปเดตก็ค่อยอัปเดตกลับไปเรื่อยๆครับลองดูครับ เราดูว่ามันจะนุ่มแค่ไหนนะครับเจอกันสวัสดีครับ